โอ้โหเดินทางมาถึงคู่เอกครับ ฝ่ายแดงเพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนฝ่ายน้ำเงินเดชเพชรมวยเด็ด789ครับพิกัดน้ำหนัก119ปอนด์เจอกันเป็นภาคที่2นะครับโอ้โห นี่ครับซ้ายซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา แม่คู่แฝดเทวดาครับ โอ้โหดู นี่แหละครับเคยเจอกันมาแล้วภาคหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับง้างกำปั้นหล่อด้วยกันทั้งคู่เลยโอ้โหดูครับ คนหนึ่งก็แค้นครับมาฝ่ายน้ำเงินแค้นส่วนแดงก็อยากจะย้ำแค้นนะคุณน็อตนะ
โอ้ยลงเลยครับตัดลำตัวครับ ฮุกซ้ายครับ โอ้โหเราไม่ค่อยเคยเห็น เพชรนำโชคโดนน็อกนะครับฮุกซ้ายตัดลำตัวหมัดเดียวครับ
โอ้ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ อยู่เลยครับ โอ้โหนี่ครับ มาอาจารย์จิรศิลป์ชูมือให้เดชเพชรมวยเด็ด789โอ้โหถอนแค้นนะครับในยกที่2สุดๆจริงๆครับโอ้โห มาเดี๋ยวดูภาค3จะมาเมื่อไหร่นี่คุณพ่อครับคุณวิเชียรขุนประดิษฐ์ครับ โอ้โหลูกชายนี่เป็นนักชกดังทั้งนั้นเลยครับ โอ้นี่ครับเนี่ยครับจิ้มบนก่อนจิ้มบนก่อนครับบวกแลกกันแบบนี้เลยครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้นี่ครับ มาเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างครับ นี่ครับโอ้โห ชายโครงครับชายโครง นี่ครับโอ้โหตัดซ้ายอยู่เลยครับ โอ้โหนี่ครับ